วิธีรับข้อสอบธรรมสนามหลวง พ.ศ. 2561 เข้าที่เว็บไซต์ของสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงนะครับกองธรรม .net จะมีเครื่องจ่ายข้อสอบมีอยู่ 3 เครื่องก็คือรับได้ที่ 3 เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องหลัก อันนี้เครื่องสำรองที่ 1 อันนี้เครื่องสำรองที่ 2 ในตัวอย่างนี้จะเข้าจาก เครื่องสำรองที่ 1 นะครับ ลงชื่อใช้งาน ตรงนี้ข้างบนจะเป็น username หรือรหัสสนามสอบ ถ้าเป็นนักธรรมก็คือ 7 หลัก ถ้าเป็นธรรมศึกษาจะเป็น 6 หลัก ส่วนด้านล่างนี้เป็น รหัสรับข้อสอบที่ ถวายไปตามเอกสารนะครับ อยู่ในเอกสารเท่านั้น อันนี้จะเป็นคนละอันกับที่ รับ หรืออัปโหลดรายชื่อนะครับ จะเป็นคนละส่วนกัน เมื่อลงชื่อใช้งานแล้วจะมีข้อสอบตามวันเวลา อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างว่าวันนี้เป็นวันที่ 18 12.40 น.ถ้ายังไม่ถึงก็จะเป็นกำหนดการอย่างนี้ เมื่อถึงเวลาแล้วจะเป็น ลิงก์ให้ดาวน์โหลดข้อสอบ บันทึก แล้วก็เปิดข้อสอบ อันนี้นะครับ วิธีรับข้อสอบธรรมสนามหลวง